สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Biztalk นะครับวันนี้อยู่กับผมตั๊กธิติกรทิพย์มนเทียนเราเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับวันนี้เองก็มีประเด็นเศรษฐกิจและก็ธุรกิจที่น่าสนใจอย่างมากซึ่งถือว่าเป็นการรับแนวทางของภาครัฐที่ได้มีการประกาศคลายล็อกดาวน์เฟสที่ 4 มาได้ 1 สัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็หนึ่งในธุรกิจซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์ในส่วนนี้และที่ผ่านมาได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยทีเดียวก็คือกลุ่มธุรกิจที่มีการจัดคอนเสิร์ตนั่นเองฮะเพราะว่าแน่นอนสถานการณ์ความกังวลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้เรื่องของการจัดงานคงไม่สามารถดำเนินการได้แต่ว่าคราวนี้ คลายล็อกกันมาแล้วฮะหลังจากนี้จะเปิดเกมรุกกันยังไงจะมีการใช้กลยุทธ์ในการสร้างธุรกิจสร้างโมเดลใหม่ๆยังไงนะครับวันนี้เป็นเกียรติกับรายการ Biztalk มากๆนะครับผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราก็คือยักษ์ใหญ่นะครับในอุตสาหกรรมการจัดคอนเสิร์ตอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับก็คือพี่ไข่นะครับคุณรักษิตรักการดีผู้อำนวยการฝ่ายคอนเสิร์ตและอีเวนต์บมจ. BEC-Tero เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับพี่ไข่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วนะครับช่วงที่ผ่านมาถือว่าได้รับผลกระทบหนักจริงๆนะฮะอยากให้พี่ไข่ช่วยเล่าถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหน่อยเราเคยคาดการณ์ แบบนี้ไหมว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็การปรับตัวของเราในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องเล่าว่าจริงๆแล้วคือ ตอนช่วงปลายปีที่แล้วนะครับเราก็ปิดปลายปีด้วยผลลัพธ์ที่เราคิดว่าเราก็พึงพอใจ เราก็วางแผนครึ่งปีแรกก็คือตั้งแต่เดือน1ถึงเดือน6นะครับของปีนี้เราก็มีโชว์ที่เราเตรียมไว้โชว์มี Green Day โชว์มีโชว์มีทอล์กโชว์มีโชว์จากฝั่งอังกฤษฝั่งอเมริกาฝั่งญี่ปุ่นนะครับคือเริ่มเอาโชว์เอเชียเข้ามามากขึ้น แล้วก็เราก็เริ่มดูโชว์ฝั่งเกาหลีฝั่งจีนคือเราเริ่มเปิด เรียกว่าเราเริ่มเปิดตลาดกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึง Family Show ที่เราก็ นำเข้ามาก็คือ Disney on Ice ก็ขายตั๋วไปแล้ว 11 รอบขายไปตั้งเกือบหมด <laughs> เกือบหมดแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงละครเวทีปีแล้วเราจะจำได้เราจัดตัว Lion King ใช่ไหมครับ ก็เป็นที่ success คนก็ประทับใจปีนี้แล้วก็ เราก็เอามาทิลด้ามาโชว์ต่อ เป็นโชว์ครอบครัวต่อนะครับละครเวทีก็ขายตั๋วไปได้ระดับหนึ่งเพราะเราเพิ่งเริ่มโปรโมทนะครับ ปรากฏว่าตอนช่วงเดือนมกราคมกุมภาเราก็เริ่มมีข่าวว่า เริ่มมีโรคระบาดตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจเรื่องว่าตอนนั้นยังไม่มีผลกระทบเรื่องการขายตั๋วเท่าไหร่ยังก็ยังขายตั๋วอยู่ยังไม่ได้ cancel โชว์ แต่จนกระทั่งมาถึงจุดที่ว่าเริ่มคุยกันเรื่องที่ว่าการเดินทางจะเดินทางกันได้ไหมเพราะว่า เริ่มมีเรื่องข่าวเรื่องคนติดเชื้อผ่านทางการเดินทางใช่ไหมครับ ก็เริ่มมีการ postpone ก่อนเลื่อนโชว์ก่อนจากเลื่อนโชว์กลายเป็นยกเลิกโชว์นะครับนั่นก็คือ ผลที่ได้คือถ้าว่ารายได้6เดือนแรกของเราเนี่ยก็คือหายไปเลย นะครับ ก็คือเหมือนกับมันไม่มีงานเกิดขึ้นแล้วก็งานที่เราทำไปแล้วขายไปแล้วก็ต้องคืนลูกค้าทั้งหมด ใช่ไหมครับ โฆษณาก็ต้องไอ้ที่ลงทุนแล้วก็คือลงทุนไปแล้วเหมือนกันนะครับนั่นคือผลกระทบที่เราโดนเต็มแต่ถามว่าผลกระทบแบบนี้เราเคยผ่านมาไหมก็ต้องขอบคุณที่ว่าจริงๆแล้วเราเป็นช่วงวัยที่ มีภูมิคุ้มกันพอสมควรนะครับเพราะว่าเราก็เคยผ่านช่วง ต้มยำกุ้งมาเราเคยผ่านยุค97มาเคยผ่านยุค เสื้อแดงตอนปิดเมืองมาแต่มันก็ไม่หนักเท่านี้นะครับแต่เหมือนกับว่า เรา ก็อยู่ในช่วงเราเคยผ่านช่วงที่เราถูกเบรก3เดือน6เดือนมา ระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราใช้เวลาช่วงในการเตรียมตัวทำอย่างอื่นแทนแต่ปัญหาที่เราเจอว่ามัน สาหัสกว่าทุกครั้งก็คือว่าครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ที่เมืองไทยมันไม่เหมือนน้ำท่วมมันไม่เหมือน ตอนที่มีประท้วงหรือตอนที่มีภาวะเศรษฐกิจคือมันกลายเป็นว่าการเดินทางทั้งโลกเนี่ย ถูกหยุดชะงักใช่ไหมครับ แล้วพอการเดินทางทั้งโลกถูกหยุดชะงักเนี่ยการทำทัวร์ของหลายๆบริษัทหรือการทำโชว์เนี่ยมันมีปัญหาทั้งหมดทั้งโลกเลยไม่ใช่แค่เมืองไทยที่เดียวครับผม
ครับพอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมามันเป็น plan ที่ไม่ได้ plan กันไว้การปรับตัวต่างๆก็ต้องตามมานะฮะทีนี้โมเดลธุรกิจใหม่ๆที่เราได้มีการวางแผนเพื่อนำมาชดเชย
ครับ
ในกลุ่มธุรกิจที่เราทำอยู่แล้วซึ่งเป็นผู้นำด้านการจัดคอนเสิร์ตแล้วก็อีเวนต์อยู่แล้วเนี่ยตอนนี้เรามีการวางแผนยังไงกันบ้างครับ
เราก็คิดว่าเราแบ่งช่วงเฟสของเราเองนะครับตัวเองเนี่ย
ครับ
ออกเป็น3เฟสเฟสแรกคือเฟสที่ คนยังเก็บตัวอยู่บ้านอยู่ 100% ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือคนอยู่บ้าน14วัน21วัน28วันอะไรก็แล้วแต่ที่กักตัวนะครับแล้วก็อยู่บ้านก็ทำกิจกรรมออนไลน์ ก็จะเห็นว่า มีหลายๆค่ายทำคอนเสิร์ตออนไลน์ออกมา ใช่ไหมครับมีไลฟ์ฟรีบ้างมี ทีนี้เราก็เก็บข้อมูลคือที่ถามว่าทำไมเราเงียบจริงๆเราไม่ได้เงียบนะครับ เราเก็บข้อมูลเราก็พยายามจะหาสิ่งที่คิดว่ามันตอบโจทย์นะครับอันดับแรกคือเราคิดว่าถ้าเราจะทำคอนเสิร์ตมันต้องเป็นคอนเสิร์ตที่ sustain ทุกคนอยู่ได้ครับ คือ เนื่องจากว่าเราเป็นผู้จัดเราเป็นโปรโมเตอร์ใช่ไหมครับแต่ร่างผู้จัดเนี่ยคือรู้ว่าคนที่ซับจากเราไอ้ห่วงโซ่เนี่ยมันไปต่อ ห่วงโซ่มีใครบ้างมีศิลปิน แล้วก็มีซัพพลายเออร์คนให้เช่าเครื่อง
ครับ
คนให้เช่าสถานที่ คนให้เช่า เครื่องเสียง Lighting OB System อีกตั้งหลายระบบ Security Usher ใช่ไหมครับคนที่เขา ให้บริการตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมาเขาไม่มีงานทำเลยเพราะว่า เศรษฐกิจมันตึงนะครับผมว่านะแต่ว่าถามว่าจะทิ้งกันเหรอมันก็ไม่ได้เพราะแนวคิดของทางเทโรก็คือว่าถ้าเราทำเนี่ยเราต้องทำให้ทุกคนอยู่ได้นะครับอาจจะไม่ได้กำไร เท่าเดิมแต่อย่างน้อยเนี่ยทุกคนต้องอยู่ได้คือทำแล้วไปด้วยกัน ทั้งระบบอันนั้นคือสิ่งที่เราพยายามคิดครับนั้นคือเฟสออนไลน์ใช่ไหมแล้วก็เฟส2คืออาจจะเริ่มช่วงเนี้ยช่วงที่เริ่มปลดล็อกดาวน์เนี่ยอาจจะเป็น
ครับ
ผมเรียกว่าอาจจะเป็นไฮบริดนะครับก็อาจจะมี
ครับ
ที่มีผู้ชมด้วยมีออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งไฮบริดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าไฮบริดเนี่ยมันจะ ยาวแค่ไหน ใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ผู้ชมเนี่ยมีเราทำแบบสอบถาม ผ่านทาง ออนไลน์นะครับว่าถ้าเกิดมีคอนเสิร์ตแล้วคนอยากกลับมาดูไหม 50-50 นะครับคำตอบคือ คน 50% อยากกลับมาดูอีก 50 ก็ยังหวั่นๆอยู่นะครับหมายความว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าผมไปเดินผมก็พยายามเดินสำรวจเดินห้างไปเดินดูที่ต่างๆก็เห็นคนก็เดินห้างนะครับก็เริ่มเดินห้างเริ่มจับจ่ายใช้สอยกันเริ่มซื้อของกันนะครับ ก็คิดว่า ถ้าเกิดไม่มีระลอก2น่าจะดีขึ้นนะครับทีนี้เฟส3ก็คือถ้าเกิดทุกอย่างเป็นปกติแล้ว อันนั้นคือเฟส3ที่ผมมองคือ ทั่วโลกมีวัคซีนนะครับแล้วก็ เราสามารถทำ touring ได้ศิลปินเกาหลีเริ่มมาเมืองไทยได้ ศิลปินใหญ่ๆอย่าง ฝั่งอเมริกาฝั่งอังกฤษฝั่งยุโรปเริ่มเดินทางมาเมืองไทยได้เริ่มจัดคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตใหญ่ๆที่เราสามารถจัดที่ราชมังคลาโคเพลได้จัด Maroon 5ได้จัดอะไรที่ แฟนๆอยากเจอใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นก็น่าจะเป็นเฟส3ที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือคนก็กลับมาทีนี้เฟส3เนี่ย อาจจะเป็นเฟส 3.1 ก็คือเมื่อก่อนเนี้ยเวลาที่เราขายคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ แล้วตั๋วหมดเนี่ยคนก็อดดู ทั้งที่มีคนอยากดูอีกเยอะหรือไม่ก็ บางทีก็คนที่อยู่เชียงรายอยู่ภูเก็ตอยู่ยะลาอยากดูคอนเสิร์ตแต่ว่า ดูไม่ได้เดินทางมาดูไม่ไหวหรือว่าเดินทางมาแล้วก็อาจจะว่าถ้าเกิดอีกหน่อยเฟส 3.1 ถ้าเกิดเป็นไปได้คือคอนเสิร์ตไหนขายดีขายหมดภายในเวลาอาจจะเรียกว่าอะไร10 นาทีครึ่งชั่วโมง เราอาจจะเปิดขายออนไลน์ด้วยก็ได้แล้วก็
ครับ
geo block เอาว่าดูได้แค่เมืองไทย
อืมอืม อาฮะ
เป็นอีกหนึ่ง business ที่ผมว่า landscape ของ entertainment มันจะเปลี่ยนไปอะครับ
คือภาพเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนในช่วงไหนของปีนะครับ full concert แบบเต็มรูปแบบหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยมีการคลายล็อกกันมาเฟส3ที่พี่ไข่ได้บอกเนี่ยตามการคาดการณ์ของเรา
ผมคิดว่าทางเราเองเนี่ยเราคงเริ่มเฟส2ของเรานะครับ เฟส2ที่เป็นออนไลน์ที่เป็นอะไรอีเวนต์เราเนี่ย เราน่าจะเริ่มสักประมาณเดือนหน้า
อืม
ครับเดือนหน้าเราน่าจะเริ่มทำอะไรออกมาบ้างแล้วก็คือเดือน7เดือน7เดือน8เดือน9แล้วก็
ครับ
ถ้าเกิดเดือน10ถึงสิ้นปีเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็น ยังเป็นไฮบริดอยู่แต่คงไม่ใหญ่มากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคง ต้องค่อยๆดูสถานการณ์กันไปค่อยๆปรับคือผมมองว่าตอนนี้เราเหมือนกับเราก็ play by the ear ครับก็คือว่าเราก็ต้องดูว่า รูปแบบหรือว่าการตอบสนองของแฟนๆเป็นยังไงทีนี้ทั้งนี้นั้นเนี่ยมันก็ขึ้นกับหลายอย่างใช่ไหมครับเช่นถ้าเกิดเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์ราคาบัตรก็ต้องถูกลง แพลตฟอร์มที่ใช้ก็ต้องสะดวกทุกคนด้วยใช่ไหมครับอย่างที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่า คอนเสิร์ตผ่านซูมเนี่ยทำได้ดีแต่ว่าคุณภาพภาพและเสียงอาจจะไม่เหมาะกับการทำคอนเสิร์ตเพราะว่า มันอาจจะไม่ได้เป็นคือตัวโปรแกรมเองตัวแอปพลิเคชันเองมันไม่ได้ทำเพื่อคอนเสิร์ต มันอาจจะมี แอปพลิเคชันอื่นที่
มีข้อจำกัดนะฮะอืม
ใช่ครับใช่ครับข้อจำกัดหรือว่าจำนวนผู้ชมที่จำกัดอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ในแง่ของการทำธุรกิจมันอาจจะไม่ feas ใช่ไหมครับ หรือว่าพฤติกรรมผู้ชมเนี่ยเขาพร้อมที่จะชมไลฟ์คอนเสิร์ตโดยที่ว่าต้องจ่ายเงินไหม ไอ้ความคุ้มค่าที่เขาต้องได้เนี่ยมันคืออะไรอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องไปนั่งทำการบ้านเพิ่มใช่ไหมครับเช่น ผมมองว่าตอนนี้คือ มันต้องเหมือนกับว่าแฟนๆอยาก support ศิลปิน เป็นอย่างนั้นซะมากกว่านะครับว่า ก็ ถ้าเกิดอยากให้ศิลปินทำงานต่อศิลปินก็ต้องมีรายได้ เพราะว่า
อืม
มันไม่ใช่แค่ศิลปินใหญ่ๆ ที่ผมพูดถึงนะครับมันรวมถึง
ครับ
ศิลปินที่เล่นตามผับตามบาร์ด้วยใช่ไหมครับ ที่เขาหยุดงานไป3
ครับ
เดือนเนี่ยเขาก็ มันไม่ใช่แค่ที่ว่านักร้องเบอร์ใหญ่ที่มีคอนเสิร์ตได้แล้วคนที่เขานักดนตรี ใช่ไหมครับที่เขาเคยมีรายได้ทุกคืนคืนเว้นคืนไปเล่นตามผับตามบาร์ตอนนี้คือเขาไม่มีรายได้เลยอะไรเงี้ยว่า
อืมอืม
แล้วมันจะยังไงอันนี้ก็คือต้องตอบแต่ผมเข้าใจว่า ไอ้การที่ ควบคุมโรคหรือว่าการที่เราต้องระมัดระวังเรื่องการโรคติดต่อเนี่ย ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะจับเรียกว่าอะไรจับประเด็นเดียวแล้วตอบโจทย์เรื่องเศรษฐกิจเรื่องเดียวก็ไม่ได้มันต้องตอบโจทย์เรื่องของความปลอดภัยของคนทั้งประเทศด้วยครับ
อืมครับทีนี้ร่างประกาศจากทางศบคที่เขาออกกันมาเนี่ยแม้จะคลายล็อกเฟส 4แล้วแต่ถ้าเกิดจะจัดก็ต้องมีข้อจำกัดต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้เราได้มีการวางแผนไว้ยังไงบ้างครับเกิดว่าเราจะมีการจัดรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไฮบริดหรือว่าจะเป็นแบบ full option ที่น่าจะเกิดขึ้นปลายปีหรืออาจจะเป็นปีหน้าตรงนี้ครับ
ก็เป็นรูปแบบที่เรารับได้นะครับก็คืออย่างเช่นเรื่องของมาตรการรักษาความสะอาดความปลอดภัยเช่นก่อนเริ่มคอนเสิร์ต ต้องมีการฉีดฆ่าเชื้อก่อนในโรงละครหรือว่าในพื้นที่จัดคอนเสิร์ตก็จำเป็นนะครับผมว่า ไม่ใช่แค่คนดูทีมงานเองก็ตามหรือศิลปินเองก็ตามก็ต้องการความปลอดภัยสุดๆเหมือนกัน หรือการวัดอุณหภูมิการตรวจเช็คอุณหภูมิ การที่ว่าใส่หน้ากากอนามัยในการเข้าชมคอนเสิร์ตการนั่งห่างกันหน่อย การที่ว่า เรามีการ ทำให้ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตแล้วทำความสะอาดเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ เราต้องทำครับ <coughs> เหมือนกับตอนที่เราทำตอนที่มีเหตุการณ์เรื่องของการวางระเบิดที่คอนเสิร์ตที่อังกฤษใช่ไหมครับเราก็มีมาตรการในการ ป้องกันถึงแม้ว่ามันจะอยู่คนละที่ก็เถอะแต่ว่า เราก็คิดว่า ทุกๆอย่างที่เราทำเนี่ยมันทำเพื่อผู้ชม
ทีนี้ชัดเจนเลยครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางแผนการ3เฟสของเราไปจนถึงเรื่องความชัดเจนจากทางภาครัฐนะครับอยากให้พี่ไข่ประเมินภาพรวมสุดท้ายเนี่ยนะครับว่าอุตสาหกรรมการจัดคอนเสิร์ตการจัดมหกรรมต่างๆเนี่ย มันจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวได้ชัดเจนในช่วงเวลาไหนแล้วก็หลังจากนี้เองกลยุทธ์เชิงรุกของเราเนี่ยในการที่จะฟื้นฟูธุรกิจกลับมาตรงนี้มีอย่างไรบ้างครับสุดท้ายนี้ครับ
โลกเราเองเราก็ไม่ ได้ผ่านเหตุการณ์วิกฤต ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่เป็นโรคระบาดนะครับ เพียงแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยมันจะดีขึ้นหลังจากที่เรามีวัคซีน ใช่ไหมครับแล้วก็รู้วิธีการป้องกันคือคนเริ่มมั่นใจว่าอ่ะเริ่มปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับ ผมว่ามันก็จะกลายเป็น สำหรับผู้จัดเองเนี่ยก็ เป็น เราก็ต้องเพิ่ม มาตรการการรักษาความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น นะครับสำหรับผู้ชมเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกคนอ่ะคิดถึงหมดแหละอยากจะกลับมาดูศิลปินที่ตัวเองชอบ ถ้าเกิดบอกว่าวันนี้โคเพลย์หรือว่าอันต้องอะไรมาถ้าเกิด BTS หรือ Blackpink จะมาเมืองไทยอย่างเงี้ย แฟนๆก็อยากจะไปดูใช่ไหมผมว่านะเขาก็อยากเจอของเขาอะครับถ้าเกิดเขามั่นใจว่ามาได้ผมอยากให้แฟนๆมั่นใจหนึ่งคือถ้าศิลปินเขายอมเดินทางครับแสดงว่าเขาต้องมั่นใจว่าเขาต้องปลอดภัยถ้าเกิดเขายอมเดินทางมาแสดงให้คุณดูเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าไม่งั้นเขาไม่ออกนอกประเทศบินมาเพื่อจะมาโชว์คอนเสิร์ตได้นะครับ
ปีหน้าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมครับแผนการที่วางไว้โชว์ต่างๆตอนนี้
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยครับปีหน้าเนี่ย มีตารางทัวร์เนี่ยคือคนส่งมาเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่า
ครับพร้อมจะรุกกลับเต็มที่แล้วใช่ไหมครับตอนนี้ศิลปินต่างๆ
ว่า คือถ้าเกิดถามผมเนี่ยศิลปินเองเนี่ยเขาก็อยากแสดงนะ
ครับ
เพราะว่าเขาเองเขาก็ อยู่บ้านทำเพลงอันนี้ไม่รวมแค่ศิลปินไทยนะครับศิลปินต่างประเทศด้วยนะครับ เขาก็อยากทำทัวร์ และคนทั้งคนเนี่ยที่เตรียมทัวร์ของปีนี้ไว้ทั้งหมดเนี่ยถูก freeze หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็พร้อมที่จะกลับมา เราก็ต้องดูว่าการ หลักๆคือการเดินทางครับถ้าเกิดสมมติว่า
ครับ
เดินทาง กลับมาเป็นปกติได้เมื่อไหร่ ผมเชื่อว่า touring น่าจะทำได้ปกติครับ ปีหน้าคนรอเพียบเลย
ครับ
คนอยากมาเมืองไทย รายชื่อศิลปินที่ส่งมาในอีเมลนี่แบบว่าแต่ละคนนี่ผมดูแล้วทำเถอะอยากทำ
<laughs> ครับผมวันนี้ชัดเจนมากๆนะครับแนวทางที่พี่ไข่มาแบ่งปันกับเราธุรกิจคอนเสิร์ตเชื่อว่าเมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปนะครับมีวัคซีนมาก็จะกลับมาดำเนินการได้แบบ full option นะครับแล้วก็ตอนนี้เองช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็พร้อมที่จะดำเนินการตามมาตรการที่ทางการเนี่ยนะฮะได้มีการฝากกันไว้ในเรื่องการรักษาสุขอนามัยนะครับช่วงนี้โมเดล business แบบ Hybrid Concert น่าจะเห็นภาพชัดกันมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ไข่มากๆนะครับที่มาแบ่งปันรายละเอียดต่างๆกับเรานะครับ
ยินดีครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับครับ